สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับต้องบอกว่าในส่วนของวันนี้ผมอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กบนเนื้อที่2ไร่1งาน78 ตารางวาเสนอขายในราคายกแปลงนะครับอยู่ที่ 350,000 บาทต้องบอกว่ารูปลักษณะของโฉนดเป็นที่ดินที่สวยเป็นที่ดินแปลงเล็กสาระสำคัญนะครับต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับตัวเมืองเป็นอย่างมากห่างจากตัวเมืองโดยประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งจากแปลงที่ดินมองเห็นยอดเขาสะแกกังนะครับต้องบอกว่าเวลาที่ท่านผู้ชมมาดูที่ดินกับพวกเราเนี่ยสามารถนัดดูได้ทุกวันแต่ถ้าจะให้ดีถ้าท่านผู้ชมมาในส่วนของวันเสาร์เวลาช่วงกลางวันเนี่ยเราสามารถดูที่ดินกันแล้วเวลาในส่วนของตอนเย็นนะครับท่านผู้ชมยังไปเดินเล่นหรือว่าจะเดินทางกลับกรุงเทพเลยก็ได้นะครับนั่นคือตลาดนัดถนนคนเดินนะครับซึ่งก็จะมีในช่วงของเวลาช่วงตอนเย็นนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมซึ่งที่ดินของเราเนี่ยนะฮะก็เป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากได้ที่ดินแปลงไม่ใหญ่ไม่ไกลตัวเมืองนะครับซึ่งห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยโดยประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งสาระสำคัญหรือว่าขอบเขตจะเป็นอย่างไรนั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้กันครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมในส่วนของแนวขอบเขตเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับก็ต้องบอกว่ารูปลักษณะของโฉนดเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยนะครับแล้วก็ทำการรังวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากภาพในที่ผมได้เดินดูและเดินสำรวจนะครับก็จะมีในส่วนของเสาหลักเสาหินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะ ในส่วนของวันนี้นะครับอยู่ที่ตำบลหนองพังค่านะครับที่ดินแปลงนี้ขึ้นเขตอำเภอเมือง ซึ่งมันต้องขึ้นเขตอำเภอเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าห่างจากในส่วนของตัวเมืองนะครับโรงพยาบาลตลาดสดร้านค้าโดยประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเมื่อกี้นะครับก่อนจะมาถ่ายกันเนี่ยผมแวะซื้อกาแฟนะครับต้องบอกว่ากาแฟเนี่ยยังไม่ทันละลายเลยนะครับก็ตั้งเอาไว้นะแล้วก็ขับมายังไม่ได้ดูดเลยก็มาดื่มที่ในส่วนของบรรยากาศที่นี่นะฮะ เราจะเห็นได้จากภาพมุมสูงนะครับว่าพื้นที่โซนนี้เป็นพื้นที่ที่ ปลูกบ้านนะครับเพราะว่าอยู่ฝั่งนี้น้ำไม่ท่วมนะครับก็จะมีในส่วนของบ้านที่ผมรู้จักนะครับที่อยู่ในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีก็หลายคนนะครับที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็มาปลูกบ้านทำสวนนะฮะ ที่ดินนะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่2ไร่1งาน78 ตารางวานะครับเรามาดูในส่วนของแนวขอบเขตนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากบริเวณทางด้านหน้านะครับที่เป็นทางสาธารณะที่เป็นถนนนะฮะ ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับทางสาธารณะทางด้านหน้าจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออกซึ่งตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่60 เมตรซึ่งทางสาธารณะณปัจจุบันนะครับเป็นทางลูกรังบดอัดนะครับซึ่งผมลงมาจากถนนลาดยางนะครับโดยประมาณ300 เมตรก็ถือว่าทางเข้าออกสะดวกนะครับรถเก๋งก็สามารถมาได้นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ผมนำมาเสนอและหยิบยกสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กนะครับก็สามารถมาดูได้นะฮะ เรามันก็จะมาพร้อมในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับซึ่งก็จะมีน้ำตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ ส่วนแนวขอบเขตนะครับเราจะมาเริ่มจากทางด้านบริเวณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตัดตรงเข้าไป ทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศใต้นะครับจะอยู่ที่70 เมตร แล้วก็ส่วนบริเวณทางด้านของท้ายนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตก ตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่50 เมตรนะครับทางด้านท้ายนี้ก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพประกอบในตอนนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศเหนือนะครับอยู่ที่80 เมตรก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารูปลักษณะของโฉนดเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็ทำการรางวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะข้อเสียสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับที่ ยังไม่มีในส่วนของน้ำประปาและไฟฟ้านะครับแต่สามารถที่จะต่อขอขยายเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับซึ่งมันไม่ได้ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักทางด้านหน้าต่อเข้ามานะครับโดยประมาณ 200-300 เมตรเท่านั้น ห่างจากตลาดริมน้ำนะครับท่านผู้ชมเผื่อว่ามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับก็ไปเที่ยวในส่วนของตลาดริมน้ำวัดโบสถ์นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะผมรีวิวนะครับก็ไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากมายนะครับก็จะมีในส่วนของเนื้อหาแล้วก็ผสมผสานนะครับความรู้ที่มีเพราะว่าผมเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ถ่ายทอดออกไปนะฮะก็พยายามที่จะไม่ให้ติดไม่ให้ขัดนะครับแต่ต้องบอกว่าในการรีวิวของผมทุกครั้งนะครับไม่ว่าพอกล้องนับ 3 2 1 ผมตื่นเต้นทุกครั้งนะครับ ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับต้องบอกว่าเป็นในส่วนของผืนนานะครับแต่บริเวณนี้สามารถถมสูงได้นะครับในแปลงที่ดินเนี่ยไม่มีสระนะครับสามารถที่จะขุดสระผมบอกเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะเหมาะกับท่านผู้ชมที่อยากจะปลูกบ้านทำสวนนะครับหรือว่าจะสวนเกษตรสวนผลไม้ทำโคกหนองนาผมบอกเลยครับว่าเหมาะเป็นอย่างมาก เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็มาจากกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงเพราะว่าจะอยู่ที่โดยประมาณ200กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับในแปลงที่ดินไม่ว่าจะเป็นแปลงนี้หรือว่าแปลงอื่นๆนะครับที่ผมรีวิวไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหรือว่าต้องการในส่วนของภาพมุมสูงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ อาทิเช่นอย่างที่ดินแปลงนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่ายังไม่มีสระแต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อแล้วนะครับเราก็มีในส่วนของบริการหลังการขายนะครับก็มีบริการรับขุดสระถมดินนะครับก็สามารถปรึกษากันได้นะฮะหรือว่าต้องการในส่วนของ เนื้อหาความรู้นะครับว่าหรือยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ